สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amulet Warantorn
วันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอแร่ธาตุศักดิ์สิทธิ์ครับ ซึ่งเป็นของหายากและมีพุทธคุณในด้านโชคลาภเมตตามหานิยมเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งหินแร่ชนิดนี้นะครับได้รับความนิยมทั้งต่างประเทศและในประเทศไทย ซึ่งจะช่วยในเรื่องของเงินทองได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ นอกจากนั้นยังสามารถใช้เป็นเครื่องประดับได้อีกด้วย ซึ่งหินที่เรากำลังพูดถึงณขณะนี้ก็คือ หินตาเสือหรือ Tiger Eyes นั่นเองครับ หินตาเสือหรือ Tiger Eyes นั้นนะครับผมคนไทยมักจะรู้จักกันในชื่อคดไม้สัก จัดว่าเป็นอัญมณีในตระกูลควอตซ์เช่นเดียวกับแอเมทิสและซิทริน ซึ่งมีความแข็งอยู่ที่ระดับ เจ็ด ตามโมสเกล และจะแตกต่างกันบ้างตรงที่หินตาเสือนั้นเป็นอัญมณีพลอยเนื้อแน่นและทึบแสง มีสีเหลืองอมสีน้ำตาลไปจนถึงสีน้ำตาลเข้ม มีมลทินเส้นไหมที่มีลักษณะเป็นริ้วเรียงกันอัดแน่น จนเด่นชัดและเป็นไปในทางทิศเดียวกัน จนเกิดเป็นปรากฏการณ์ให้เห็นว่าหินชนิดนี้มีความมันวาว คล้ายกับดวงตาของสัตว์ป่า จนเป็นที่มาของชื่อหินชนิดนี้นั่นเองครับ และด้วยลักษณะพิเศษเฉพาะตัวทำให้อัญมณีหินตาเสือนั้น มักจะถูกเจียระไนแบบหลังเบี้ย หรือขัดเกลาเป็นแบบลูกปัด เพื่อให้สามารถอวดลวดลายได้อย่างชัดเจนสำหรับแหล่งที่มีการขุดค้นพบอัญมณีหินตาเสือได้แก่ แอฟริกาใต้ บราซิล อินเดีย ไทย พม่า ออสเตรเลีย เป็นต้นครับ ซึ่งมีตำนานเล่าขานกันว่า พระนางคลีโอพัตรา ซึ่งเป็นราชินีผู้เลอโฉมและมีความเฉลียวฉลาดแห่งอียิปต์ มักจะมอบหินตาเสือให้แก่เหล่าทหารกล้า เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ สร้างความฮึกเหิม และช่วยในการป้องกันอันตรายเมื่อต้องออกสู่สนามรบ และด้วยรูปลักษณ์อันน่าเกรงขามนี้เองครับ หินตาเสือจึงถูกยกให้เป็นอัญมณีแห่งความกล้านั่นเอง ซึ่งหินตาเสือหรือ Tiger Eye หรือว่าคดไม้สักนั้นนะครับ เป็นหินที่มีความเชื่อว่าผู้ที่ได้บูชาสวมใส่จะมีความร่ำรวย มีพลังแห่งเงินทอง ไปไหนก็จะไม่ขาดเงินขาดทอง มีเงินทองใช้อยู่อย่างสม่ำเสมอ มีความร่ำรวยและมีโชคลาภตลอดไปครับ และยังเป็นหินที่ดูดพลังความโกรธ ความเกลียดในตัวผู้ที่สวมใส่ ให้ลดพลังโมโห ลดทิฐิลงได้ ทำให้ผู้สวมใส่เกิดความอ่อนโยน มีเมตตามากยิ่งขึ้น ซึ่งพลังของหินตาเสือนั้นนะครับ ยังสามารถป้องกันการโดนสาปแช่ง การโดนขุนไสยจากผู้อื่น อีกทั้งยังป้องกันการโดนต่อว่าจากผู้อื่นได้อีกด้วยครับ และยังสามารถสะท้อนพลังงานที่ไม่ดีออกไป และที่สำคัญนะครับยังมีความเชื่อที่ว่าช่วยในการบำบัดโรคภัยไข้เจ็บได้ ไม่ว่าจะเป็นโรคหืดหอบ โรคเกี่ยวกับหลอดลม โรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ โรคความดันโลหิตสูง และยังช่วยเพิ่มพลังให้แก่ผู้ที่สวมใส่ ให้สามารถหยั่งรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าที่จะเกิดกับตนได้อีกด้วยครับ ซึ่งถือว่าเป็นแร่ธาตุหินศักดิ์สิทธิ์ที่มีความขลัง ทั้งในเรื่องของไสยศาสตร์และในเรื่องของสุขภาพ อีกทั้งยังช่วยเสริมโชคลาภได้อีกด้วยครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดนะครับ สนใจอยากจะสั่งซื้อบูชาหินตาเสือหรือ ไทเกอร์อาย นะครับ สามารถที่จะคลิกเข้ามายังลิงก์ใต้คลิป เพื่ออ่านรายละเอียดและดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ หรือท่านนั้นมีข้อสงสัยเกี่ยวกับหินชนิดนี้นะครับ สามารถที่จะสอบถามข้อมูลกับเราโดยตรง ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยครับและถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะเลือกซื้อสินค้าอื่นๆ ก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายครับ ก่อนจะจากกันไปเช่นเคยครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วย เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นๆของทางร้านเรานะครับ สวัสดีครับ